อ้าวน้องหมวย มาเที่ยวที่นี่ด้วยเหรอจะมาทำไมไม่บอกกันล่ะ จะได้นัดมาเที่ยวด้วยกัน
คุณทักคนผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันชื่อตา ไม่ได้ชื่อหมวยค่ะ
นี่ที่รักล้อเขาเล่นใช่ไหมเนี่ย พี่ดีใจมากเลยนะเนี่ย ที่ได้เจอตัวน้องหมวยครั้งแรกอะตัวจริงน้องหมวยสวยกว่าในรูปเยอะเลยครับ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นค่ะ ฉันไม่ได้รู้จักคุณด้วย
ตาตาขอโทษที่มาช้ารอนานไหมเนี่ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หมวยผู้ชายคนนี้มาเรียกตาว่าที่รักด้วย ตาไม่รู้จักเขาเลยอะ
นี่ที่รักทำไมทำกับเขาแบบนี้ล่ะ เราคุยกันมาเกือบปีแล้วนะ นี่หลักฐานการแชทที่หมวยขอตังค์อ่ะพี่ก็โอนให้ทุกครั้ง ทำแบบนี้จะทิ้งกันเหรอ
แต่ฉันไม่เคยแชทกับคุณจริงๆนะคะ รูปโปรไฟล์นั่นน่ะมีคนใช้รูปฉันปลอมไปคุยกับคุณแน่ๆ
ฉันคิดว่าต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆค่ะ
คุณชื่อตาใช่ไหมส่วนนี่ชื่อหมวยใช่ไหม แสดงว่าคุณใช้รูปโปรไฟล์เพื่อนคุณมาหลอกผมใช่ไหม เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ล่ะ
ฮะก็ช่วยไม่ได้ก็แกอยากโอนเงินให้ฉันเองนี่ ฉันคุยกับแกแก้เหงาไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดจริงจังอะไรเลย
อ้าวพ่ออยู่นี่เองแม่ตาให้ไปกินข้าวแล้ว
เออ ไปไปไปลูกไปไปกันเถอะ
โหมีเมียแล้วเหรอเนี่ย แกมันก็พวกหลอกลวงเหมือนกันนั่นแหละ จะไปไหนก็ไปเลยไป
หมวยแกทำงี้กับฉันได้ไงวะ เอารูปตาไปหลอกคนอื่นเนี่ยนะแกทำแบบเนี้ยฉันเสียหาย ไปหมวยไปโรงพักกับตา
เฮ้ยตาเราเป็นเพื่อนรักกันมาหลายปีแล้วนะ
เพื่อนรักอะเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก
หมวยขอโทษ
ไม่ไปโรงพักก็ได้ แต่หมวยต้องไม่ทำแบบนี้อีก
ได้ได้หมวยรู้อยู่แล้วว่าตาไม่โกรธหมวยหรอกถ้าเราเป็นเพื่อนรักกันนี่
แต่ตาไม่มีเพื่อนรักชื่อหมวยแล้วนะ
เฮ้ยตาเดี๋ยวก่อนดิตา
เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว